โดนปูนมาเชียร์ เปลี่ยนซีเนอร์มาแล้วนะครับ การเปลี่ยนซีเนอร์มาแล้ว ฝั่งนี้ ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ ไส้ยังดูดีอยู่ ยังไม่เละเท่าไหร่ ยังไม่เละเท่าไหร่ แต่ข้างนอกนี้ มันน่านัก โอเคครับ จัดไปครับ อย่าให้เสีย มาครับ เข้าเรื่องนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ตั้งเสียง ฟังก์ชันบีบนะครับ เราจะวัดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมอาการที่เขาเสียส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่จริงๆก็นี่แหละครับ IGBT นี่แหละครับเขาช็อตมา ทุกเคสเนี่ยส่วนใหญ่นะที่ผมเจอมา ดูเลยเนี่ยวัดคอมอย่างเงี้ยเนี่ย ขึ้น เอาวัดขากลางก็ได้นะเห็นไหม ช็อตกันเลยครับ ขากลางกับขา gate ไอ้ขา E D กับ E ช็อตกัน ขา D กับขา gate ขึ้น119โอห์มอย่างเงี้ยก็ช็อตกัน ช็อตกัน ทั้ง4ตัวนี่แหละ ไปเราไม่ แน่ใจว่าไอ้ gate drive ตรงนี้จะช็อตเยอะหรือเปล่านะ ต้องไล่เพราะว่ามีร่องรอยการถูกเปลี่ยนมาตั้งแต่ กับลูกค้า เนี่ยระเบิดเลยเห็นเลย เนี่ยตัวซีเนอร์ตัวนี้2ตัวนี้ระเบิดนะครับ2ตัวนี้เปลี่ยนมาแต่ว่า2ตัวนี้ระเบิด มา ไม่ ดูคู่นี้ครับเห็นไหม เละเลย ไม่ต้องสืบนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องสืบนะครับผม เยี่ย ไม่ระเบิดก็อยู่ไม่ได้นะครับ โอเคครับผม ครับผมก็ gate drive นะฮะแถบนี้ไปหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Zener ไดโอดแล้วก็ resistor นะครับช็อตหมดเลยขาดหมดเลยแต่ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องรื้อออกหมดนะครับเนี่ย Zener ตัวนี้แล้วก็ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ไปด้วยนะครับตัวนี้ PNP เนี่ย ไป นี่ครับ รื้อออกหมดแล้วนะครับเนี่ย gate drive พวกนี้ ผมมาต่อกันครับผม นี่นะฮะ เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับผม ชุด gate drive หรือ drive gate นะครับเปลี่ยนไปหมดแล้ว ตัว resistor นี้ผมไม่มีตัวแบบเป็น surface นะก็ใส่แบบตัวธรรมดาไปเลย มา test นะครับมาวัดสัญญาณดู จับเลยนี่ สาย probe จับเข้าไป คีบกาวเข้าไป มา เปิดดูนะครับเดี๋ยวดู scope นะครับ ดูออสซิโลสโคปมัน เปิด ปั๊บ รีเลย์ทำงานปั๊บมาแล้วสัญญาณพลันออกมาแล้วนะครับนี่นะครับผม สุด เนี่ยสุดเขตเสลดเป็ดเลยนะครับเนี่ย30 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม frequency นะสุดยอดเลยครับ รูปพันต้องเป็นอย่างนี้นะครับของ wel-d ทุก ทุกรุ่นเลยนะ สัญญาณพันต้องออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูฝั่งโน้นดิ ย้ายก่อนย้ายก่อน จับสายขาเกตปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเดิมนะ สุดยอดเลย ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับแบบนี้ แก้วครับแก้ว ถ้าใส่ IGBT ไปไฟตัวนี้เขาจะหายไปนะครับผมก็จะมีสัญญาณออกหน้าตู้พร้อมที่จะเชื่อมนะครับ ไปแล้วครับ ไปลองใส่ IGBT แล้วก็เช็ดกันเลยครับผม ไป นะครับต่อนะครับผมก็จะ อันนี้ครับที่เขาระเบิดนะครับ4ตัวเลย ระเบิดช็อต gate ได้ gate เราซ่อมแล้วนะตัวนี้ ก็จับสัญญาณได้ออกมา สัญญาณพันก็โอเคแล้วนะฮะแต่ตัวนี้เรามาเปลี่ยน IGBT แล้วก็ เพื่อจะใส่ test นะครับผมโอเคครับ นี่ครับตัวใหม่นะครับ เนี่ย 75T60 75 แอมป์600 โวลต์ครับตัวนี้ทนกระแสและแรงดัน โอเค เช็คดูดิ ดูเข็มมิเตอร์ ขาดำ ขาดำ จากมิเตอร์นะครับเป็นที่จะเป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะ จิ้มกลางนะครับ ขาไฟลบจากแบตเตอรี่เนี่ยเป็นขาสีแดง จิ้ม E trig gauge trig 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 แล้วมาแตะ E มันเดิม D มันเดิมปึ๊กเข็มมิเตอร์จะขึ้นค้างนะครับ discharge ออกก่อน วัดใหม่ trig gauge ใหม่ โอเคครับตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ มา โอเคใช้ได้ทั้ง4ตัวนะครับแต่ว่าต้องดูที่ยี่ห้อนะครับแล้วก็เลือกของดีๆยี่ห้อดีๆนะครับ ก็จะโอเคแต่ถ้าเลือกยี่ห้อที่แบบเป็นของที่แบบว่าไม่ดีเป็นของที่เขาก๊อปมาในอินเทอร์เน็ตนี่เยอะแยะนะครับใส่เข้าไปก็จะระเบิดเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามั่นใจร้านเดิมๆเราเคยสั่งซื้อร้านเดิมๆเนี่ยผมก็สั่งซื้อร้านเดิมๆมา ก็ใช้งานก็โอเค นี่ครับ จัดไปครับ ครับผมได้ตัวดีมาแล้วครับ ลงซิลิโคนเลยครับ ระบายความร้อนฮะช่วยถ่ายเทความร้อนลงซิงค์นะฮะได้ดีทีเดียวเชียวนักแร นะครับผมหลังจากที่เราใส่ IGBT แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะนำลงบอร์ดนะครับผม ใส่ตัวใหม่แล้วแล้วลงบอร์ดไปเลย โอเคนะครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับลองมาลอง test กันครับ นะผมมาต่อกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราใส่ IGBT ไปแล้วทั้ง4ตัวนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับผม มา test กันนะครับ หน้าตู้นี้สะบักสะบอมมากเลยนะครับผม ผ่านศึกมาเยอะนะครับผม อ่ะเปิด ปั๊บ ไฟเขียวมาแล้วครับ อ่ะวัด OCV กัน เหมือนเดิมนะครับผมตั้ง DC โวลต์ ตั้งแล้วนะครับจิ้มเข้าไปรวด ก็บวกลบ เท่าไหร่ดี 66.8 โวลต์ DC นะครับผมมีไฟมาแล้วนะฮะ ลงชิ้นงานเลย อู้โหดแรงครับ300ครับ อันนี้ยังปรับไม่เต็มครับ โอ้ ไม่ใช่เก่ากะโหลกกะลานะครับผมเก่ามีประสิทธิภาพนะครับผม ปิดจ็อบครับ โอเคครับ